อ่าครับก็ตอนนี้ผมอยู่บ้านของคุณเบญจันทร์กับคุณนรินทิพย์ที่ได้เอ่อเข้าโครงการคฟมของการไฟฟ้านะครับ การไฟฟ้าที่ให้โครงการคฟมมาเนี่ยเอ่อมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับ
มี
มีประโยชน์มาก
มีประโยชน์มาก
ค่ะแล้วก็สบายใจได้มาแล้วก็สบายใจไม่ต้องไปต่อบ้านอื่นไง อันนี้คือมาแบบตรงบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ที่
ได้
ได้ไฟฟ้ามาใช้
ได้ทางทางไฟฟ้าช่วยเหลือ
จ้า
เราก็อย่างป้านะตาสีตาสาก็ไปยังเขาก็ยังแนะนำนู่นนี่นั่นให้เราแบบเราก็เดินไปตามทางที่เขาเดินตามเรื่องที่เขาทำให้
เอ่อช่วงเวลาในระยะเวลาการขอนี่มีอุปสรรคปัญหาตรงไหนบ้าง
ไม่มีนะ
เขาทำงานเร็ว
เราดูแลอย่างดี
อืมดูแล
ป้าก็ขอขอบคุณทางไฟฟ้านะ ทางหนูหนูที่ได้เข้ามาดูแล ป้ามาดูแลประชาชน <laughs> ได้ให้มีแบบสะดวกสบายขึ้น
อ่า ถ้าไม่มีไฟมาก็เดือดร้อนเดือดร้อนนานแล้ว
ลำบาก เราเพิ่งมาอยู่ใหม่ไม่กี่ปี
จ้า
เราก็เลยไม่มีไฟแต่อยาก
จ้า
อยากให้มีอย่างนี้แหละคนอื่นเขาก็จะได้ใช้ประโยชน์เหมือนกัน
อืมครับ
เดี๋ยวลูกๆหลานๆก็ได้มาอยู่ต่อไป
อีกหน่อยอีกหน่อยค่อยดูอะบ้านแถบนี้ก็มี ก็มีมาเรื่อยๆข้างในคนอยู่เยอะ
เขาก็คงจะดีใจเหมือนกับเรานี่แหละนะ
ครับ.